พามาเบิ่งบักทุเรียนเทศค่ะพี่น้อง ทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำ หรือว่าเรียกอื่นอื่นคือทุเรียนแขก ภาคกลางเอิ้นทุเรียนแขก หรือว่าหมากเขียบรส หรือว่าหมากพิรส ภาคอีสานเอิ้นบักเขียบรสค่ะพี่น้อง ทุเรียนน้ำทางภาคใต้เอิ้น แล้วก็มะทุเรียนทางภาคเหนือก็เอิ้นแบบนี้ค่ะพี่น้อง เป็นพืชในวงเดียวกันกับน้อยหน่าและกระดังงาใบเดี่ยว กลีบดอกแข็ง มีกลิ่นหอมตอนเช้า มีผลรูปร่างคล้ายทุเรียน มีหนาม เปลือกสีเขียว เนื้อสีขาว ฉ่ำน้ำ รสหวานอมเปรี้ยวค่ะพี่น้อง เมล็ดแก่สีดำ ส่วนใบเมล็ดแก่ของเขาก็จะมีพิษ เวลากินก็ให้เราหลีกเลี่ยงการกินเมล็ดเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีพิษ เพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็นยาถ่ายพยาธิหรือว่าขายยาฆ่าหญ้าอะไรประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ก็มาอัปเดตบักทุเรียนเทศให้เบิ่งค่ะ
ต้นมันก็คือจั่งต้นน้อยนานี่ล่ะ เนื้อแปล